Xadv นะครับ ซ่อมโช้คหน้านะครับ เปลี่ยนอะไหล่ครบชุดนะครับ เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ พามาดู ซีลนะครับสี่ชิ้นนะครับ แค่นี้ก็พันหกแล้วนะครับ น้ำมันสองขวดนะครับสองพันนะครับสามพันกว่าแล้วนะครับ มีไหมครับ รับจบพันกว่าบาท รับจบพันกว่าบาทนี่ค่าอะไรครับ ซีลโช้คนะครับ ไม่ใช่หนังกระติกมัดแกงนะครับ ไม่ใช่วงละสามบาทนะครับ ตัดสินใจดีๆนะครับ อยากเป็นลูกค้าหรืออยากเป็นเหยื่อนะครับ คุณมาหาผมคุณก็เป็นลูกค้าผมนะครับ ถ้าคุณเห็นแก่ของถูกคุณไปเป็นเหยื่อที่อื่นนะ เดี๋ยวคุณค่อยมาหาผมก็ได้นะครับ ไปเป็นเหยื่อก่อนแล้วค่อยมาเป็นลูกค้าผมนะครับ พวกคำนวณเก่งนะคำนวณเก่งเอกวิทย์คณิตนะครับ โดนหลอกนะครับ ครับก็ทำการรื้อถอดทุกชิ้นนะครับรื้อก็คือรื้อนะทุกชิ้นก็คือทุกชิ้นนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ชุดคาทิของเดิมนะดำเป็นขี้โคลนเลยนะครับ นี่ล้างไปทีหนึ่งแล้วยังดำอยู่อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดซ่อมนะประกอบใหม่นะครับ ของเดิมก็ทิ้งหมดนะครับ เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ ไม่มีการเอาน้ำมันเก่ากลับมาเวียนวนใช้ซ้ำนะครับ มาที่นี่เป็นลูกค้าผมนะไม่ได้เป็นเหยื่อนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ อย่ามาตุกติกนะครับ ผมโดนมาบ่อยแล้วผมเบื่อนะครับ การเปิดร้านผมก็เป็น passion ของผมนะเราก็ไม่อยากให้เพื่อนๆไปโดนหลอกนะครับ ชุดนี้ก็ยังเป็นสปริงเดิมนะครับ ติดโช้คมานะครับ ก็แนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนนะแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เจอปัญหาเรื่องการกระแทกนะครับ ผมแนะนำแล้วนะครับ ถ้ามาทำอีกทีหนึ่งก็เสียเงินอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้ทำทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเรื่องกระแทกนะครับ แล้วก็ไม่อยากไปเสียเงินซ้ำซ้อนนะครับ เราก็แนะนำให้ลูกค้าจ่ายเพื่อให้มันจบปัญหานะครับ แต่ถ้ายังไม่พร้อมหรือว่าไม่พบปัญหาก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่แล้วนะครับ ไปครับประกอบตัวคาทิกนะครับ ใส่โช้คกัน ชุดซ่อมผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมทิ้งหมดเลยนะครับ ทิ้งหมดเลย ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้าที่เราซ่อมเรียบร้อยนะทาน้ำยากันคลายนะครับ ที่น็อตคาลิเปอร์นะครับ ไขด้วยมือเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการไข torque นะครับ ประแจ torque ก็เหมือนเดิมนะครับหนึ่งคันใช้สามตัวนะครับ ใครที่เห็นว่ามีความสำคัญมีความจำเป็น นะครับ จ่ายเงินเท่ากันอยากได้มาตรฐานอย่างนี้ก็แวะมานะครับ Banna Garage นะครับ มาเป็นลูกค้าผมนะครับ
สรุปในเรื่อง The Glory อี พี หนึ่งถึง อี พี แปด ได้ยังไง เพราะทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันนั่นเองครับ ตั้งแต่สมัยเด็กเลย ตำรวจคนนี้เคยช่วยแม่ยอนจิน นางเอกไม่เห็นแม่อยู่ที่บ้านครับ เธอรู้ว่าแม่ของเธอไปรับเงินจากแม่ของยอนจิน
ใส่กันลมนะฮะ ไขน็อตเบอร์สิบสามนะครับ
แล้วหนีเธอไปโดยไม่บอกลาสักคำ
หัวท้ายนะครับ ก็เรียบร้อยดีแน่นดีก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมโช้คหน้า Xadv Xadv750 นะครับ
นางเอกใช้เวลาหลังออกจากเรื่องของคดี และนางเอก ก็สัญญาสัญญากับแม่ยอนจินด้วยครับว่าจะทำให้คดีนี้เงียบไปส่วนแม่ของยอนจินได้บอกให้ยอนจินนั้นหยุดแกล้งของเธอ
เซ็ทน้ำมัน Ohlins นะครับ นุ่มนวลนะครับ
สักทีนะครับก็ได้มีการส่งไปบ้านปรึกษากันจัดการเรื่องนี้ในวันนั้นซึ่งในตอนคืนพ่อแม่ก็ได้มารับตัวกลับไปพ่อเธอ
เราจะแก้ปัญหากระแทกก็ต้องเปลี่ยนสปริงนะครับ ให้มีค่า K ที่สูงขึ้นนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
พ่อมาต่อว่านางเอกใหญ่เลยว่าเธอทำอะไรอยู่ไปแจ้งตำรวจ